สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ ในเกมที่ชื่อว่า The Missing นะครับ part แรก chapter แรกเราเล่นผ่านไปแล้วนะครับ ซึ่งเรามาต่อกัน part ที่สองเลยนะครับ ดูว่า part ที่สอง chapter ที่สองจะเป็นยังไงนะครับ พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ก็มารอแล้วนะ พี่โมเซ่อยู่ข้างบน เอ้า โมเซ่ค้าง โอเคเพียไป พร้อมยัง เข้ามาเลย เดี๋ยวจะรอ teleporting ไปก็คือการเดินทาง warp ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยังดวงจันทร์นะครับ ผ่านรูหนอน The Missing Part ทู นะครับ by Nerd the Stupid Boy เด็กโง่นะครับ เราหลบหนีแต่ว่าเราควรจะดำเนินการต่อที่จะค้นหาความจริง มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น
แสดงว่านี่เราเจอของจริงอะดิ
อะเฮือก Part ทู ก็คือ chapter ที่สองนั่นแหละ
ลองเลยลองเลือก
เดิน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 ให้เสียงภาษาไทยโดย เอา อันนี้เรายืนทับกันนี่หว่า <gasps>
ทีวี
ต้องหา เดี๋ยวต้องหา อ่า รหัสให้ได้นะ
ตายอยู่ในห้อง
ไหน
ผู้หญิงมันนั่งร้องไห้
ฮัลโหล เพื่อนเพื่อน อืม อ๋อ แม่ของมา ของไมเคิล คุณแม่ของไมเคิล สวัสดีค่ะ อ๋อ คือคุณจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของ ไมเคิลนะ นี่เป็นบ้านเก่า ก่อนที่พวกเราจะย้ายมา ลูกชายของฉันได้พบเขา พ่อและก็พี่สาวก็ได้ไปที่โรงเรียนเก่า และก็ค้นหาไมเคิล แต่พวกเราก็ไม่เจอเลย ถ้าเห็นลูกชายของฉันได้โปรดนำเขากลับมาคืนฉันด้วยนะ ขอบคุณมากที่มาคุยกับฉัน ฉันแน่ใจว่าเธอจะช่วยค้นหาเขาเจอนะ โอเคครับ
เห็นเลขเนี่ย
คุณแม่ไมเคิลน่ารักดีอะ ไหน อยู่ตรงไหน อ๋อ หกเจ็ดสองสี่ ไปเลย ไปกดเลย หกเจ็ดสองสี่ กดเลยครับพี่โมเซ่ สี่ โอเค success Apartment A นี่ไง ข้างหน้านี้ไง อ๋อ นี่ไง จุดนี้ไง ที่เรามองมาเราเจอเนี่ย ผู้หญิงตัวสูงๆอ่ะ เนี่ย
จริงๆด้วย
ใส่ชุดสีขาว ยืนอยู่ตรงนี้แหละ
เราคน
ใน chapter ที่หนึ่งอ่ะ <gasps> ตรงข้างหน้านี้แหละ ไปเลย ไปเลย warp หรือเปล่า warp ไปแน่เลย warp Crow Middle School มาด้านนี้เลย โอ้ไฟป้ายนี้ ใหญ่มาก แสงสว่าง แต่ทำไมตัวอาคารมันมืดเงียบขนาดนี้ รู้แล้วครับ แต่ว่าแค่จะบอกว่าทำไมข้างในมันดูเปลี่ยวมากเลย อันนี้ห้องครูใหญ่ โอ้ ข้างหลังเป็นไฟสวยมากเลย Crow Middle School มีอะไรให้สำรวจไหม เฮ้ย เสียงอะไร เออ เหมือนลากอะไรสักอย่าง
เราเจอเซลล์แบบ เจอคน
Hallway F เปิดนี่ได้ไหม
เราก็โต้ได้
เข้าได้เหรอ เออ ได้จริงแฮะ อืม ออกไม่ได้หรือเปล่า ออกได้นี่ไง อุ้ยสยองแฮะ อันนี้ห้องเก็บของอะ นี่ห้องเก็บของนะเนี่ย Class เอฟ วัน Hallway เฮ้ย โดนจนได้ โดนจนได้เลยเมื่อกี้
เขาลงมาจากบันไดเลยเหรอ
เจอเต็มเต็ม
เจอแบบ
เขาน่าจะเดินทั่วโรงเรียนอะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามสี่หนึ่งห้า ใช่ เจ็ดสามสี่หนึ่งห้า แต่มันน่าจะยากอยู่นะ เข้าไม่ได้อะ
ใช่เลยต้องไปค่ะ
ทางเดียว ใช่ บังคับให้ไปทางเดียว เจ็ดสามสี่หนึ่งห้า อย่าลืมด้วยนะ
เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้แหละบอก
ใช่ เดี๋ยวต้องรีบเข้า
เจ็ด
ไม่มีอะไรให้สำรวจอ๋อนี่นี่เจ็ดสามสี่หนึ่งห้าลองกดดูดิ สี่หนึ่งห้า success
เปิด
อะไรเปิดก็ไม่รู้ประตูเปล่า
แล้ว
ระวังด้วยนะ
อุ้ยเฝ้าอยู่หน้าห้อง
เขาเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม
เข้าไม่ได้
โอเคมันมาแล้ว
ไป ตกใจจริง
โอเคดีมาก
ตายแล้วมันก็ติดตกมันกำลังขึ้นไปมันกำลังขึ้นไป
เห็นแล้ว
กำลังขึ้นไป
กุญแจ เปิดได้ นี่ไงห้องนี้ ว่าแล้วจริงๆด้วย
ยอมจบกระจายเพื่อทีม แล้วก็กำลังกลับไปแล้วกำลังขึ้นไปแล้วปะ
รู้ละ
มันกำลังขึ้นไปแล้ว
หากุญแจไม่ได้เลยอ่ะ ต้องหากุญแจ ลงไปแล้วยัง
มาละมาละ มาละมาละมาละมันวนไหมไม่วนป๊าป๊าไม่กำลังขึ้นไป กำลังขึ้นไปแล้วปะ ก็กำลังวนตู้ล็อกเกอร์เปล่าไม่วน กำลังขึ้นไปต่อป๊า
ไปต่อใช่ไหม
เอ๊ะลงตู้หน่อย ไม่วนกลับเลย
โอเคกลับเลยใช่ไหม
มันกลับเลย
โอเคเจอทางลับตรงนี้ เฮ้ย เจอละ
ว้ายมันว้ามาจากไหนอ่ะ
ตู้ล็อกเกอร์ มันวาร์ปไปใช่ไหม
เฮ้ยหาไม่เจอเลยอ่ะ ไม่เห็นลงมาด้วยซ้ำสงสัยว้ามาข้างหลังแน่เลย มีตัวนี้ว้าเก่งจริงๆ
อืม โอเคเราเจอทางออกแล้ว
แต่ ว้าให้ด้วย
ต้องช่วยกันดูอย่างนี้แหละ คนหนึ่งดูต้นทางข้างล่างนะครับ Collected โอ้ย กลุ่มหนึ่งต้องดูเพื่อต้องมีเพื่อนนะครับก็คือดูผีว่าอยู่ข้างล่างลงบันไดไปหรือเปล่าที่เราดูกันเมื่อกี้ครับแล้วก็อีกคนนึงก็ต้องขึ้นมาข้างบนนะครับ เข้าท่อระบายนะครับเหมือนเป็นช่องระบายอากาศ แล้วก็มันจะเจอจุดวาร์ปโอเค ไปเรามาสำรวจกัน มาพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่มาดูซิว่าเจออะไรบ้าง ผีตัวเก่านี่คงไม่เจอแล้วนะน่าเบื่ออุ๊ย
ใครอ่ะโหเจ๊หัวลำโพง เต้นอยู่เลยอ่ะ
เอ้ย
เต้นเบรกแดนเก่งไป
เดี๋ยวใจเย็นเจ๊ใจเย็น
เบรกแดน อะไรนะ สมุด
อุ๊ย คอลเลกเก็บให้หมด
ใช่ใช่ใช่
ต้องเก็บหนังสือใช่ไหม เอาไปขายเปล่า เกี่ยวไหม ขายหนังสือเก่า โอ้ นั่นไงอันหนึ่งที่ที่เก็บเลย อ๋อ ตรงนี้ด้วยที่พื้นอีกอันหนึ่ง โอเค เก็บครบยัง
ขาดอีกหนึ่งอันนะ
ขาดอีกหนึ่งอันใช่
เฮ้ยในตู้เย็นใช่ไหม
ที่เก้าอี้ ที่เก้าอี้ โอเค ครบ เขาให้สะสมหนังสือให้ครบ วิทยาศาสตร์นี่ ให้ทำอะไรต่ออ่ะ พอครบแล้วอ่ะ
เอ้ยมีทาง
อ๋อ นี่ไง เออ มีทางตรงนี้แฮะ อืม ต้องกระโดดไป
ออกไปออกไปข้างนอก
เฮ้ย เหมือนมีคนรออยู่ข้างล่าง คิดเองเปล่า ไม่ใช่ อ๋อ มีทางวาร์ป จะได้วาร์ปไหมเนี่ย
ชอบเกมที่มันจะตกใจ
เฮ้ย สยอง
ทำไมต้องหันหลังด้วย
วาร์ปให้หน่อยสิเพื่อน โอเค วาร์ปแล้วนะครับ part ที่สามตอนที่ อ่า part ที่สองตอนที่สามนะครับ อันนี้เป็นตอนที่สามของ chapter ที่สองแล้วเด้อ นี่นี่ด้านนี้ตามทางไปเลยเนี่ย เขาบอกให้ อ่า อะไรนะ จา จา เป็นเหยือก เป็นเหยือก ให้สะสมเหยือกให้ครบสามโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ มีอะไรไล่เรา เราต้องหนีแน่เลย โอ้ย โดน
ใครอะ
หัวเขาขาดอ่ะ
แล้วก็ว่าหายไปเลยไว้ไว้อ๋อเขามาเขามาตรงนี้ไม่ได้เขามาตรงนี้ไม่ได้ถ้าถ้าไม่บักอะนะเขามาเขามาตรงนี้ไม่ได้
โอ้ย โอ้ย โดนเต็มๆเลยเมื่อกี้
เขาหัวขาดจริงๆด้วยใครอะ
น่าจะเป็นไมเคิลนั่นแหละ
ไมเคิลที่ถูกฆ่าเหรอ
ใช่ ที่แม่เขาให้ตามหา โอ้ย stamina วิ่งก็ไม่มี เกมนี้ โอ้โอ้ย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  เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น โดนแน่เลยอะ เข้าบ้านทันไหมเนี่ย หนึ่งเก้าห้าหกสาม จะโดนไหม โอ้ย ไม่โดน มันไม่เข้าบ้านแฮะ หนึ่งเก้าห้าหกสาม
เมื่อกี้คือปาชิดซ้ายตรงเลยเหรอ
ใช่ ชิดซ้ายมาเรื่อยๆเลย เขาให้สะสมจานนี่ไง เจอแล้ว หนึ่ง โอ้ย เจอเจอเจอ มันเดินช้านะ
มาแล้ว เอ๊
โอ้ย
มันมาหาพี่สิอ้าอ้า
หนึ่งเก้าห้าหกสาม เวลามันจับเราได้มันต้องสะบัดหัวเล่นให้เราดูด้วยนะน่ะ โอ้ย แม่เจ้าเอ้ย เอาเราเก็บสะสมได้อันนึงแล้วนะ ดูด้านขวายังไม่ได้สำรวจ โอ้ย ไม่อยากเจอเสียงดนตรีเลย เบื่อ มันวาร์ปหรือเปล่า จริงๆมันไม่ได้เดินน่ะ เนี่ยเนี่ยด้านขวาด้านเนี้ย
เรียกมาได้ไหมว้า
เฮ้ย มีประตูสีแดง ล่อมันไว้นะ ล่อมันไว้นะ ถ้าล่อได้จะดีมากเลย
พยายามเดี๋ยวพยายามเดี๋ยวพยายาม
ประตูนี้ยังไม่เปิดไง มันยังเป็นสีแดงอยู่ เพราะเราหาจายังไม่เจออีกสาม อีกสองอันอีกแค่สองอัน
มาเต้เราแล้วสเต็ปแดน
เจอแล้วที่โต๊ะอีกอันนึง เยี่ยมมากเลย
ไปไหนเราไม่รู้
โอ้ย เจออันนึง
ไปไกล ไม่เห็นมันเลยอ่ะ มันอาจจะลงไปหาปลาก็ได้นะ
ใช่ อุ้ย มีรหัสตรงนั้นที่บอกคืออะไรนะ
อ่า
น่าจะหนึ่ง
คุณคุ้นว่ารหัสว่าหนึ่งเก้าห้าหกสามป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเก้าห้าหกสาม อุ้ย เปิด แต่เรายังสะสม
พี่ไม่เอาหนูแล้ว
ประตูนั้นจากสีแดงมาเป็นสีขาวแล้ว แต่เรายังหาจาไม่เจออีกอันนึง
เราต้องหาให้ครบก่อนที่จะไป
ใช่
โอ้โหเจ๊ไปให้มันสะบัดหัวเล่น
ก็พี่ทำของเราทำไม
ทำไม
แต่หลบในบ้านนี้ได้ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย หลบในบ้านนี้ได้นะ
ว้ายอยู่แถว
ล่อ ล่อมันไว้นะ
สวัสดีตุนตุนตุนมาให้มันมาเราเรามาเล่นกับสเต็ปลุกเลย
ประตูประตูสีขาวด้านนี้อยู่ทางขวามือนะ
วันนี้ก็มีคน อ้าว ไอ้บอก
โอ้ย ล่อไว้ ล่อไว้ ช่วยล่อไว้
เต้นให้พี่ดูเอ้ยเอาบ้านตายแล้วนะ
ช่วย ช่วยล่อไว้ ช่วยล่อไว้ โอ้ย โดน
ตาย ตาย
หนูกับน้องโดนกัน
ช่วยล่อไว้ให้หน่อย กำลังสำรวจฝั่งนี้ เหลือใจอันเดียว
ไม่รู้นะว่ามันหายไปไหน
ก็ขอให้อย่ามาฝั่งนี้
โอเค
โอ้ย โห แผนที่มันใหญ่มาก เอ้ย เจอแล้วอีกอันนึง อันสุดท้ายพอดีเลย
มันกำลังมาหาหนู
อันที่สาม
เตรียมออกสเต็ปจุกดึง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 
โอเค ครบแล้ว
เสียงสเต็ปจุก สเต็ปจุกสเต็ปจุกในค่าไกลมากเลยนะ
ใช่
ไป ไปด้านขวานะ
แล้วเป็นสเต็ปเล็กของมัน
ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า หรืออาจจะตายหมู่
ทางขวาทางขวา
ขวาด้านนี้ครับ เร็วๆ เลาะ เลาะริม เลาะริมไว้
มันมันสเต็ปเล็กของเราแล้วนี่เสียงนี้มันสเต็ปเล็กของเราแล้ว
ได้ยินเสียงแล้วเหรอ เอาเยี่ยมเลย ทางออกกำลังถึงแล้วด้วย พี่โมเซ่โดนเปล่า โอ้ยจบแล้วนี่ไง End of part two โอ้โอเคนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับเกม โอ้ย The Missing นะครับ ซึ่งนี่แหละครับ part ที่สามจบแล้ว พี่พี่แม็ปซี่อยู่ไหนคะ
หนูโดนฆ่าอีกแล้วอ่ะ หาทางไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แม็ปซี่มา มาด้านนี้ โอเค
เนี่ยสเต็ปเล็กของมัน
โอเค พี่แม็ปซี่กว่าจะหนีมาได้ นี่ end of part two เห็นไหม จบแล้ว ไป เรา warp ไปพร้อมกัน
โอเคคือสรุปว่าเรา
จบแล้ว
เรา
เอ๊ะ แต่มันไม่เปิดแฮะ เกี่ยวกันไหม
คือต้องไปกดรหัสใหม่หรือเปล่า
ไม่นะ
ไม่มั้งเราได้เราได้ตาแล้วอะแสดงว่า
ได้ตาแล้วใช่ไหม จบแล้วใช่ไหม
น่าน่าจะออกได้เลย
อืม จบแล้วสำหรับ part ของ part ที่สองนะครับ ของเกม The Missing เนี่ย End of Part two
เราสามารถส เต็ปเล็กของมันได้ด้วยนะทุกคน
อืม เป็นผีหัวขาดนะครับ สรุปแล้วผมคิดว่า Michael เนี่ยไม่ไม่รอดนะครับ ซึ่งก็ตาย เอ๊ะ พี่แม็ปซี่ แล้วแต่มันไม่ warp ให้เราไปคุยกับคุณแม่อีกเหรอ หมายความว่ายังไงอะ มันคาใจนะเนี่ย
ก็ไม่น่าจะมีอะไรมั้งเราได้ตาแล้วอะตอนนั้นคือมันยังมีอะไรวงกลมกั้นตรงนี้หรือเปล่าที่ว่ามันมีการ
ใช่ เป็นสีแดงไง
สเต็ปเล็กของมันตอนนี้คือ
เดินสีแดง แต่แต่ไปเปิดรหัสนั้นเสร็จแล้วก็มันก็นี่ไง
ถือว่าเอแล้วแหละน่าจะถือว่าเอแล้วแหละ
มันก็จบ อืม
ถ้าไม่ได้คุยถ้าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้คุยถ้าพลาดอะไรก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนั้นเราก็ได้ตาแล้วเราก็เอแล้วแหละ
ก็แต่จริงๆก็คืออยากคุยกับคุณแม่ของ Michael เขานะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอธิบายให้เขาฟังว่า Michael ไม่รอดแล้วนะครับ โอเค จริงๆแล้วน่าจะ warp ไปจริงๆนั่นแหละ เหมือนที่ในเกมอีกเกมหนึ่งนะอีเวลีนใช่ไหมที่เราได้ไปคุยกับ ฝั่งของตำรวจอะ ว่าอีเวลีนหายไปได้ยังไงสาเหตุคืออะไรมันจะได้หายคาใจกัน โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับ วันนี้พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่กับผมนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราแล้วก็กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เรา ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ